เข้าสู่ห้องมายากลครับนี่ก็เป็นมุมหนึ่งของห้องครับนี่ครับมีรูปภาพมายากลให้ดูเยอะแยะครับรูปภาพมายากลสวยงามครับรูปภาพครับสวัสดีครับอยู่กับผมเอิร์ธเมจิกวันนี้ครับผมก็มีมายากลมาเล่นให้ดูคุ้นเคยนะครับอันนี้ครับก็เป็นมายากลเกี่ยวกับ กลไพ่ครับกลไพ่ครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่ไปชมการแสดงครับดูชื่ออุปกรณ์ก่อนครับนี่เป็นกลไม้แวนลอยเป็นไพ่ครับ ครับเดี๋ยวไปรับชมการแสดงเลยนะครับ ไม้แวนนะครับ ครับไม้แวนลอยเป็นไพ่นะครับ ครับมันก็มี ไพ่ครับมีไม้แวนนะครับนี่ วางไปอย่างนี้ โอ้ วางไปอย่างนี้ไม้แวน จะลอยได้ครับดูครับปุ๊บ ลอย นี่ครับลอยนะ ลอย ลอย แล้วมันลอยแล้ว ไม้แวนลอยนะ ปึ๊บ ตกลงไปแล้วครับ ครับก็จบการแสดงเท่านี้ครับ ครับถ้าใครชอบกลนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ผมเป็นแรงใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับกล ไม้แวนลอยเป็นไพ่ครับ ครับก็ผมขอขอบคุณด้วยครับคนที่กดติดตามผมนะครับที่เป็นติดตามผม ครับใครที่เข้ามาใหม่ครับยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเนี่ยครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเป็นกลไหลเดี๋ยวดูกันนะครับบ๊ายบาย